สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะสีอีกตามเคยนะครับ นี่แกะสี EP 2ครับนี่ ชาบ ปั๊บ นี่เป็นเทรลเลอร์ลากอีเแตนนะครับ ตัวนี้ เฮ็ดไว้นะครับ เพื่อได้รับส่งลูกค้านะครับ ทั้งซื้อและก็ขายนะครับนี่ก็เฮ็ด ลายเฮ็ดสีครับนี่ ไปแกะส่งลูกค้านะครับนี่ นี่นะ อึ๊บ นี่ นี่ อึ๊บ อึ๊บนี่ นี่ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ แวะเข้ามา ได้นะครับที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0888-3586228 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับนี่ ร้านของตั้งอยู่ไสนะครับ ตั้งอยู่ บ้านหนองแวงนะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่อะไรก็ มาตาม Google Map ได้นะครับนี่ ปั๊บ นี่ ชุบนี่ ชุบนี่ ไปรับส่ง ลูกค้าครับท่านนี้เฮ็ดไว้ให้เจ้าของเองใส่เอง นี่เลี้ยงเองหลายนี่ อึ๊บผมรับส่งลูกค้านะครับคันนี้ ชาบ ชาบชาบ ชาบนี่ นี่ อึ๊บนี่ นี่ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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  นี่ ไม่ ลายสองข้างกับเบอร์กันนะครับลายอะ นี่ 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 จบ นี่ ฮุบ โปะเชะ นี่มันนี่ นี่ นี่ ฮึบ เชิบเชิบ เชิบ นี่ ฟุบ นี่ นี่ ฝั่งนี้ครับสองฝั่งอะเฮ็ดคือๆกันนะครับสองฝั่ง เฮ็ดมันคือๆกันครับสองฝั่ง นี่ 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 นี่นี่นะครับ ปะโธ่บ่ธรรมดาเว้ย ลายมั่วๆของข่อย นี่ นี่ลายอย่างคล้ายๆกันครับนี่คล้ายๆกันนี่ นี่ทางนี้สองฝั่งบ่คือกันครับลายนี่ ลองเฮ็ดนะครับของเจ้าของก็ลองนะครับ สีแดงมันงามสีแดงมันขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปจะได้ ลอกเลยครับว่าอันใดสีแดงมันงามสีแดงมันขึ้นนะครับนี่ นี่ของเจ้าของครับคันนี้ ของใส่กะ ลองสีลองไปครับ ชับ ชับ ฟึบ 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 นี่ นี่คันนี้เป็น รถแก่อีแตนนะครับนี่เขาขี่ขึ้นเป็น ยกล้อหน้าขึ้นนะครับคันนี้ ยกล้อหน้าขึ้นแล้วคันก็ลากไปส่งลูกค้านะครับคันนี้ นี่ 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 ชึบชึบชึบ นี่ลาย เขียวเขียวดำครับตัวนี้มันจะเป็นแดงดำ ลายแดงครับนั่นเป็นแดงดำครับบ่ แดงดำก็งามเหมือนกันล่ะ นี่ลายแดงดำนะครับนี่ ลายแดงดำ นี่ลายแดงดำ นี่นั่นก็งาม นี่เป็นข้างหลังครับแดงดำข้างหลัง ข้างหลัง นี่จะไป กอกับสเตย์นะครับ แล้วก็ฮัดล้อมาให้ล้อมันแล่นออกนะครับตอนนี้ เห็นไป นี่ ชึบ ชึบชึบ อึ๊บ อึ๊บ ชึบ ติดมือติดมือ นี่ โอ้โห เออปึ๊บ ปึ๊บ ชึบนี่ นะ ชึบอ้าวแตกนะ คน สียังไม่แห้งดีนะครับเปล่ามาถ่ายคลิปนะครับ นี่ ไม่ติดมือ ชอบ ติดมือติดมือ นี่ นี่ครับ โอ้ นี่ ข้างล่างเน้นเป็นสีแดงนะครับให้เห็นชัดๆนะครับตอนขี่ไปครับ โอ้ติดมือติดมือ แกะนี้ครับนี่ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบป๊าบ นี่มีสีแดงให้ครับตอนนี้ เห็นชัดนะครับข้างๆเห็นสีแดงให้ชัด เห็นสีชัดเลยเป็นสีแดงครับว่าเป็นสีเขียวสียัง นี่ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ในมีคลิปใดมาเสนอก็สิ โพสต์ลงเรื่อยๆนะครับจังใดก็ผู้ใดสนใจก็เข้ามา เบิ่งมาเลือกซื้อได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแต่จะ ตาม Google แบบมาใครนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม